วิธีการใช้งานแฟลชไดรฟ์เก็บข้อมูลกับมือถือซัมซุงนะครับ หลังจากเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับมือถือแล้ว ให้เข้ามาที่ไฟล์ส่วนตัว เจอที่เก็บข้อมูล ยู เอส บี แล้วนะครับ เราก็มาที่หมวดรูปภาพ แล้วเลือกรูปที่ต้องการจะเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ผมจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วมากดที่คำว่าย้ายข้างล่าง กด back กลับไป แล้วเลือกที่เก็บข้อมูล ยู เอส บี กดสร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดย้ายมาที่นี่ได้เลย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว รูปทั้งหมดเกือบ สองร้อย รูปที่เราเลือกไว้ ก็มาอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้วครับสำหรับใครที่อยากได้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ผมแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
โทรศัพท์ใครความจำเต็มบ้าง วันนี้มีวิธีย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เข้าไปไว้ในแฟลชไดรฟ์อันจิ๋ว แต่บอกเลยนะว่าตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋ว แฟลชไดรฟ์พกพาที่มีทั้งหัว Lightning แล้วก็หัว ยู เอส บี เอ ในตัว ใช้งานสะดวกพกพาง่ายมากๆ ความจุที่เขาให้มาก็คือหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันกิกะไบต์นั่นเอง วิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายครับ ไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเสริมนะ เสียบเข้าไปที่โทรศัพท์เลย แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะไหนลองเช็คดูซิว่าหนึ่งเทราไบต์จริงหรือเปล่า เพื่อนๆดูสิครับหนึ่งเทราไบต์จริงๆด้วย วิธีการคัดลอกรูปหรือคลิปเนี่ยให้เข้ามาที่ปุ่มแชร์ จากนั้นให้กดบันทึกไปยังแอปไฟล์ แล้วให้เรากดเลือกไดรฟ์ของเราได้เลย นี่ในนี้ก็จะว่างเปล่า จากนั้นก็ให้เรากดบันทึกแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าไฟล์ใหญ่ก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะ อันนี้ของผมเสร็จแล้วไหนเข้าไปดูซิ เฮ้ยนี่ไงคลิปของผมมันเข้าไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้ว เราก็สามารถกดดูวิดีโอจากในนี้ได้เลยนะ จากนั้นผมก็ไม่รอช้านะ รีบทำการคัดลอกไฟล์ทั้งหมดในโทรศัพท์เนี่ย เอาเข้าไปไว้ในแฟลชไดรฟ์ทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเราไปเปิดดูในคอมกันนะครับว่าไฟล์ที่ได้เนี่ยจะเป็นต้นฉบับแล้วก็เปิดดูได้หรือเปล่า สรุปก็คือไฟล์สามารถเปิดได้แล้วก็เป็นต้นฉบับนะ ชัดแจ๋วเลยเห็นไหมใครที่เป็นสายคอนเทนต์เหมือนเรานะถ่ายวิดีโอเยอะเนี่ยแนะนำเลยให้มีติดเอาไว้เลยนะ ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ